หลงรักแต่แม่กู สุมา กุสุมา ทำอะไรอยู่นะฮะ บ่นอะไรอยู่คนเดียว
ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็ร้องเพลงเล่นไปเรื่อย
พี่ถึงว่านะทำไมนะพี่ได้ยินมาเสียงเพลงช่างเพราะเออกุสุมาจ๋าคือวันนี้พี่ร้อนรนพี่เองเลยมีความจริงจะมาบอกกับเจ้าให้เจ้าเนี่ยได้รู้
พี่มังราย
โอ้ยเดี๋ยวพี่รับรางวัลก่อนนะขอบคุณครับ
ท่าทางเล่นไม่ต้องนอนแบบเนี้ย จะได้รางวัล
อ๋อ น้องนาเดียขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ได้รางวัลข้างเคียงด้วย
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องแบงค์นะคะ
คือพี่เองเนี่ยเก็บไว้ในใจมาตั้งนานคือตอนนี้ พี่มังลายเนี่ยมีความรัก
พี่มังรายมีความรัก
จ้ะ
ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนที่โชคดีที่สุดคนคนนั้นน่ะเป็นใครพี่มังรายบอกฉันได้นะเราเป็นคนบ้านเดียวกัน
แสดงว่าให้พี่บอกได้ใช่ไหม
ได้สิจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นนะกุสุมาเตรียมฟังนะเออคนที่พี่รักก
ช้าจังเลยถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะ
็คือ พี่อยากจะบอกให้เขารู้ว่าพี่รัก เอา กุสุมา กลับมาก่อนเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้บอกเจ้าเลยกุสุมากลับมาก่อน